โรงแรมแกลเลอรี่ดีไซน์ครับที่ ศรีสะเกษครับก็มาอัปเดตอีกครั้ง เคยมาพักแล้วครับวันนี้ถ่ายเดือน มีนาคม2563 2020ครับผม นี้ราคาห้องพักครับแต่ว่ายังไงเช็คกับพวกเว็บจองโรงแรมนะฮะ จะทราบรายละเอียดที่ชัดเจนกว่านี้นะครับเพราะว่าแต่ละช่วงแต่ละหน้าเนี่ยเขาไม่เหมือนกัน ก็เข้ามาในห้องพักครับ ตู้เสื้อผ้านะฮะ มีหมอนสำรองให้อันนี้ที่วางกระเป๋า ก็ห้องน้ำ มีสายฉีดครับแล้วก็มีสบู่ก้อนให้มีแปรงสีฟันให้ มี ห้องอาบน้ำฝักบัวมี2แบบ สระผมกับแบบอาบตัวโอ้โหนี่เป็น สามารถทะลุออกไปเห็น ห้องได้ครับโรแมนติกแต่ว่าเขามีม่านรูด ให้นะครับถ้าเกิดใครที่ ไม่ใช่คู่รักหวานแหววมาก็ สามารถปิดม่านเอาไว้ได้ ก็มีช่องมองแล้วก็มี safety ครับทำงานกับ แต่งตัวแต่งหน้ามีกระจกมีปลั๊กไฟ เตียงครับ มีโคมไฟหัวเตียง มีปลั๊กไฟหัวเตียงไหม เห็นปลั๊กไฟหัวเตียงครับตรงนี้มองทะลุเข้าไปในห้องน้ำได้ แล้วก็ มีน้ำให้2ขวดอย่างอื่นเสียตังค์นะครับมีกาแฟกับชาให้ อันนี้เสียตังค์ครับที่อยู่ใน มินิบาร์นะฮะ ตรงนี้เป็นทีวีจอแบน แล้วก็ มีเน็ต Wi-Fi มี โต๊ะนั่งตรงนี้เป็นวิวครับ มองไป เห็นวัดนะครับแล้วก็นี่โรงเจ ศาลเจ้า โอ้ต้นมะม่วงใหญ่มากเลย หน้าต่างครับ ก็สวยดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ